สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวโต๊ะหมู่บูชานะครับเป็น งานโต๊ะหมู่บูชาไม้สักแกะลายพิกุลนะครับหมู่ 9 หน้า 10 แกะลายปิดทองสวยงามนะครับให้ท่านได้เห็น ทุกมุมนะครับแล้วก็รายละเอียดของโต๊ะหมู่บูชาเหมือนท่านมาเดินดูด้วยตัวเองนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่สั่งทำพิเศษนะครับเพื่อไปประดิษฐาน หลวงพ่อพระสุขนะครับที่จังหวัดหนองคายนะครับก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนากับท่านเจ้าภาพนะครับ ก็ชุดนี้นะครับเป็นงานไม้สักปราณีตนะครับแกะลายสวยงามนะครับเนี่ยทำแผ่นป้ายทองเหลืองชื่อเจ้าภาพติดให้ฟรีนะครับฉะนั้น ท่านลูกค้านะครับที่สนใจอยากจะสั่งทำโต๊ะหมู่บูชานี้นะครับใช้เวลาประมาณ15 วันนะครับ 15-20 วัน นะครับ ก็เป็นงานแกะลายนะครับสวยงาม ฉะนั้น ไม้สักนี่ทนทานเนี่ยตรงหน้า 10นะครับ เพราะฉะนั้นให้ท่านได้เห็นนะครับทุกมุม สวยงามสั่งได้ที่ร้านบุญสังฆภัณฑ์นะครับ ตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นให้หรือท่านสแกน QR Code ไลน์มาตามนี้นะครับให้มั่นใจได้เลยว่างานไม้สักนั้นอยู่ได้เป็น10 ปีนะครับ ขอบคุณมากๆครับอย่าลืมนะครับบุญสังฆภัณฑ์ขอบคุณครับ